นิทานเรื่องหม้อดินกับกระทะเหล็ก ณ ห้องครัวของบ้านหลังหนึ่งมีหม้อดินหนึ่งใบและกระทะเหล็กอีกหนึ่งใบทั้งสองมักจะทะเลาะกันเป็นประจำ วันหนึ่งหม้อดินเกิดโมโหกระทะเหล็กอย่างมากจึงพูดว่า เจ้าอยากจะเตะข้างั้นหรอเชิญเลย แต่ข้าว่าเจ้าอย่าเสี่ยงเลยจะดีกว่า เพราะถ้าเจ้าเตะข้าเจ้าจะต้องแตกเป็นเสี่ยงๆแน่นอนส่วนข้าก็คงจะไม่เป็นอะไรเลย หม้อดินได้ยินเช่นนั้นก็เงียบ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเวลาที่หม้อดินโกรธหรือจะพูดอะไรก็มักจะระมัดระวังอยู่เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนจะพูดหรือทำอะไรควรคิดถึงผลที่จะตามมาเสียก่อน พุทธภาษิต ผู้มีภูมิปัญญาย่อมไม่พูดพล่อยๆ เพราะเหตุแห่งคนอื่นหรือตนเองผู้นั้นย่อมมีผู้บูชาในท่ามกลางชุมชนแม้ภายหลังเขาย่อมไปสู่สุคติ